มาความรู้เรื่องการใช้ how ถาม size หรือว่าขนาด การใช้ how จะมีคำศัพท์มาให้อยู่วันนี้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 ตัวอย่าง จะมีการถามความกว้าง ความลึก ความสูง ความกว้าง แล้วก็ความยาว ตัวอย่างอันที่หนึ่งนะคะ ในการถามความลึกก็จะเป็น How deep is the well? ถามว่ากล่องนี้หรือช่องนี้เนี่ยมีความลึกเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็จะเป็น it's 2 meters deep ก็คือมันจะมีความลึกทั้งหมด 2 เมตร ต่อไปอันที่สองจะเป็นความสูง How high is the wall? ถามว่ากำแพงเนี่ยสูงเท่าไหร่ ก็จะเป็นคำตอบก็จะเป็น it's 90 centimeters high ก็คือมีความสูงทั้งหมด 90 เซนติเมตร cm ตัวนี้ก็ย่อมาจากเซนติเมตร แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า high คือความสูง ต่อไปอันที่สาม How wide is the road? Wide แปลว่าความกว้าง road ก็คือถนน ถามว่าถนนเส้นนี้กว้างเท่าไหร่ คำตอบก็จะเป็น it's 5 millimeters wide ก็คือมีความกว้างทั้งหมด 5 มิลลิเมตร ต่อไปความยาว How long is the table? โต๊ะตัวนี้มีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็จะเป็น it's 3 feet long ก็คือจะมีความยาวเท่ากับ 3 ฟุต ต่อไปตัวอย่างที่สองจะมีรูปภาพหนึ่งรูปก็จะเป็น window หน้าต่าง ในนี้เขาจะระบุบอกมาให้ว่าจะมีความกว้างทั้งหมด 1 เมตร เวลาตั้งเป็นคำถามเราก็จะต้องถามว่า How wide of the window? ก็คือหน้าต่างบานนี้มีความกว้างเท่ากับเท่าไหร่ ในนี้มีคำตอบมาให้แล้วก็คือ 1 เมตรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น it's 1 meter wide ก็คือหน้าต่างเนี่ยจะกว้าง 1 เมตร ต่อไปตัวอย่างที่ 3 จะมีรูป hacksaw ก็คือเลื่อยเหล็กให้ ในนี้เขาจะบอกความยาวของเลื่อยเหล็ก แล้วก็ความสูงของเลื่อยเหล็ก คำถามก็จะเป็น How long is the hacksaw? ก็คือเลื่อยเหล็กมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็จะเป็น it's 30 centimeters long ก็คือความยาวตรงนี้เขาบอกให้แล้ว ต่อไปถามความสูง and how high is it? สูงเท่าไหร่ คำตอบเขาก็มีให้แล้วตรงนี้ก็เอามาตอบใส่เป็นประโยคก็จะเป็น it's 10 centimeters high ก็คือมีความสูงเท่ากับ 10 เซนติเมตร ต่อไปจะเป็นใบงานนะคะ ใบงานก็ในใบงานนี้นะคะเรียนแต่งประโยคอธิบายลักษณะของสิ่งของดังต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ตัวอย่างก็จะเป็นมีหน้าต่างหนึ่งบานกว้าง 1 เมตร เวลาตอบคำตอบนี้ก็จะเป็น the window is 1 meters ก็จะเป็นยาวอันนี้ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นหน้าต่างยาว 1 เมตร แต่เราจะเปลี่ยนเป็นความกว้างก็ได้ ก็จะเป็นหน้าต่างกว้าง 1 เมตร อย่างนี้ก็ได้ ก็จะเป็น The window is meter wide ต่อไปข้อ 2 truck ก็คือ truck ก็จะเป็นรถบรรทุกใช่ไหมคะทีนี้รถบรรทุกมันมีความอะไรมาให้แล้วแนวตั้งก็จะเป็นความสูงใช่ไหมความสูงก็จะเท่ากับ 4 เมตร เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็จะเป็น the truck is ความสูงก็จะเป็น 4 meters สูงก็จะเป็น high ก็เป็น high เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น The truck is 4 meters high ก็คือรถบรรทุกมีความสูงเท่ากับ 4 เมตร ทีนี้ก็จะมีหน้านี้ก็จะมีคำศัพท์อยู่มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อ เราก็นำคำศัพท์ที่เรามีให้นะคะ มาเติมใส่แล้วก็ใส่ความกว้างความยาวความสูงให้ตรงกับรูปภาพ ต่อไปโจทย์ที่ 2 จะเป็นการเขียนโจทย์คำถามและคำตอบ ตัวอย่างก็จะมีความยาวกับความสูง แบบนี้เหมือนตัวอย่างที่อธิบายไปแล้ว ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 ตัวนี้ก็คือจะเป็นบันได บันไดนี้ก็จะเป็นบันไดเหล็ก เพราะฉะนั้นคำศัพท์เราต้องหาคำศัพท์ให้ได้ก่อน คำศัพท์ของบันไดเหล็กก็จะใช้คำว่า ladder ทีนี้บันไดเหล็กอันนี้เขาจะมีความสูงกับความกว้างมาให้ เพราะฉะนั้นคำถามเราจะตั้งคำถามไหนขึ้นมาก่อนก็ได้ สมมุติเราถามความสูงก่อนก็จะเป็น How high is the ladder? ก็คือบันไดสูงเท่ากับเท่าไหร่ บันไดสูงเท่าไหร่ คำตอบก็จะเป็น it's หรือว่า it is ก็ได้ ความยาวก็คือเป็น 3 meters ใช่ไหมคะ เป็น 3 เมตรก็เป็น 3 meters คำตอบก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ meter สูงก็จะเป็น 3 meters high ต่อไปถามความกว้าง ความกว้างก็จะเป็น how กว้างภาษาอังกฤษก็คือ wide ใช่ไหมอ่ะ How wide is it ก็ได้อ่ะเราเปลี่ยนจาก the ladder ตรงนี้ให้ใช้ it แทน ก็คือไม่ต้องใช้คำซ้ำซ้อนให้เปลี่ยนกรรมใหม่ ก็จะเป็น how wide is it คำตอบก็จะเป็น it's หรือว่า it is กว้างเท่าไหร่ 60 เซนติเมตรใช่ไหมก็จะเป็น 60 centimeters มันเป็นความกว้าง ก็จะเป็น wide เพราะฉะนั้นก็จะเป็น it is อ่ะ how wide is it กว้างเท่าไหร่ก็จะเป็น it is 60 centimeters wide centimeters wide ก็จะเป็นกว้าง 60 เซนติเมตร ทีนี้รูปต่อไปเป็นรูปอะไรเราก็หาคำศัพท์ของรูปภาพนี้แล้วก็บอกว่า แต่ละอย่างกว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 9 ข้อนะคะ